สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวสลามกันมีอยู่สามสูตรในของร้านเรานะคะ ไปดูสูตรแรกกันเลย สูตรแรกนะคะก็จะมีนี่นะคะ เป็นสูตรโยเกิร์ตสลามเนาะ สูตรที่สองไปดูกันเลยค่ะ สูตรที่สองนะก็จะเป็นสูตรมินิโลนะ ขอไม่ตัดต่อละกัน วันนี้ไม่ได้พากย์เสียงนะ ไม่ได้พากย์เสียงนะคะ พอดีว่าวันนี้มีแรง เมื่อวานขี้เกียจพูดนิดนึง คลิปที่แล้วค่ะขี้เกียจพูดนิดนึงก็เลยพากย์เสียงนะคะ โอเค นี่นะ นุ่มมาก โอเค สูตรต่อไปนี้จะดีมากเลยนะคะ ก็จะเป็น สูตรกัมมี่แบร์นะ สูตรพุดดิ้ง เนี่ยนะคะ อย่า ก๊อปสูตรชื่อสูตรเรานะคะ โดยเฉพาะสูตรนี้เลย ทุกสูตรเลยนะคะที่เราตั้ง แต่ถ้าเกิดสูตรไหนที่เราเออเหมือนใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ เรื่องเนี้ยเออ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เออ ตอนนี้ก็ทำ subscribe ครบสิบคนแล้ว ก็อย่าลืมกด subscribe กันเลยนะ อยู่ที่ไหนเอ่ย ก็คือข้างล่างนี้นะคะ กดเลย กดเลยนะ โอเค ต่อไปก็ นะคะ ก็เสร็จแล้วนะ สำหรับวันนี้นะ มีเพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye สวัสดีค่ะ